เติบโตเร็วเกินไปก็ไม่ดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดบรรทัดครึ่ง Podcast สาระดีๆสำหรับคนทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาเช่นคุณนะครับ อยู่กับผมต้องกวีวุฒิเจ้าของเพจ8บรรทัดครึ่งนะฮะ อันนี้เป็น EP ที่ 1459 แล้วนะครับ ที่เรามา พูดคุยกันนะครับ วันนี้ผมจะขอเล่าถึงตอนหนึ่งนะฮะของหนังสือหลังฉากความสำเร็จนะฮะ 16 เรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จของผู้นำนะฮะที่ ทีมงาน Caliber นะครับเขาเขียนไว้นะครับ แล้วก็เอาพี่ๆที่เขาเอามาทำคลาสนะฮะอยู่ในแพลตฟอร์มเนี่ย สรุปไว้นะครับ มีพี่ชายคนหนึ่งนะฮะก็ต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าผมเนี่ยก็ต้องออกตัวนะครับว่า รู้จักกัน ดีนะครับ แล้วก็ยาวนานพอสมควรนะครับ ก็คือหลายท่านอาจจะเริ่มรู้จักนะ คือพี่เล้งศิริวัฒน์วงศ์จารุกรนะครับ พี่เล้งศิริวัฒน์เนี่ยเป็น CEO ของแล้วก็ผู้ก่อตั้งนะของบริษัท MFEC นะครับ ก็เป็นเรียกว่า IT Solution นะครับ บริษัทแรกๆของประเทศไทยนะ ก็เริ่มตั้งแต่ยุคสมัยต้มยำกุ้งนะครับ แต่หลายท่านอาจจะไม่รู้จักบริษัทนี้นะ เพราะว่าตอนแรกผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่า ก็รู้จักกับพี่เล้งนะครับ โดยเคยไปเจอแกในงานวิศวะจุฬานะครับ แล้วก็พูดคุยกัน ทีนี้แค่จะบอกว่า ถ้าอยากจะรู้ ว่าวิธีคิดของพี่เล้งเป็นยังไงเนี่ยก็เลยไปดู ช่วงปีที่แล้วเนี่ยพี่เล้งก็มีไปออกสื่ออยู่เยอะพอสมควรนะ มีหลายๆที่นะครับ ก็มีสัมภาษณ์พี่เล้งก็ไปตามดูได้นะ เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากๆนะครับ หลายๆอย่างที่พี่เล้งพูดเนี่ย ผมต้องบอกว่าผมใช้แล้วก็เอามาใช้เตือนสติตัวเองในการทำงานตลอด 7-8 ปีที่ผ่านมาที่รู้จักพี่เล้งนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นพี่ที่ไม่รู้แกจะเรียกผมว่าอะไรนะ แต่ผมเรียกแกว่า mentor แน่นอนนะครับ ก็คือนานๆเจอทีหรือเจอทีไรก็จะได้ตกผลึกความคิดหลายๆเรื่อง ทีนี้เล่ามาซะยาวเพราะว่าพี่เล้งก็มาทำคลาสนี้เหมือนกันนะคลาสใน Caliber นี่ผมยังแนะนำนะ คลาสชื่ออะไรนะ ความลับของฟ้าหรืออะไรประมาณเนี้ย Success by Design Win by Rules อะไรแบบเนี้ยลองไปดูนะครับ เป็นคอนเทนต์ที่ดีมากๆนะครับ ทีนี้เรื่องหนึ่งซึ่ง ผมว่าพี่เล้งแชร์ไว้น่าสนใจนะครับ คือเรื่องของความสมดุล คือจริงๆแล้วเนี่ย เวลาเราพูดถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วขององค์กรเนี่ยผมว่า หลายๆคนก็มีความต้องการแหละนะครับ แล้วถ้าเราพูดถึงการเติบโตอย่างรวดเร็วแบบสตาร์ทอัพหรืออะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วพี่เล้งก็ผ่านมาก่อนนะ เพราะเขาก็เติบโตบริษัท MFEC เนี่ย 5 ปีนะเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็โตไวมากนะครับ สิ่งที่ตามมาในการโตไวเนี่ยที่พี่เล้งเล่าให้ฟังก็คือมันก็ไม่มีความสมดุลนะครับ ไม่มีความสมดุลในหลายๆเรื่องนะ คนเข้าเยอะก็ออกเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายที่เห็นคือพนักงานก็อาจจะไม่ได้มีความสุขมากนะครับ มัน growth มันเยอะ มันเครียด แล้วก็คิดอะไรใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆ ไม่ค่อยออกนะครับ จริงๆแล้วก็มีการ transform องค์กรกันเยอะนะครับในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมา แต่สิ่งหนึ่งซึ่งพี่เล้งนำมาแชร์ครับ แล้วผมก็คิดว่าเป็นการตกผลึกของตัวพี่เล้งเองก็คือเรื่องของสมดุลนะครับ ก็คือว่ามันไม่มีอะไรที่มันจะสุดโต่งแล้วมันจะดีนะครับ คุณโตมากๆ สุดท้ายแล้วมันก็โตมากๆต่อไปไม่ได้มันก็ต้องหาทางว่า แล้วเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับเปลี่ยนยังไงให้องค์กรมันไปต่อได้ ซึ่ง อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของที่พี่เล้งแกมีการปรับนะคือเรื่องของการรับคนนะครับ คือรับเร็วๆเข้ามาเยอะๆนะออกเยอะไม่เป็นไรก็รับเข้ามาเร็วๆอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นการ ตั้งใจรับคนที่เหมาะกับ culture องค์กรนะครับก็รับช้าลงนะครับแต่ว่าองค์กรก็ sustain มากขึ้นนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะผมอยากจะย้อนกลับไปว่าจริงๆแล้วเรื่องการสมดุลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เป็น โลกใบนี้นี่ผมว่าอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคนรุ่นผมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่นะก็เราก็เชื่อเรื่องทำงานหนักเชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าทำยิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะอะไรเงี้ย ผมว่า notion เนี้ยส่วนตัวเนี่ยเริ่มมา questioning แล้วว่ามันจริงหรือเปล่ามันได้เยอะด้านไหนกันแน่มากกว่าแล้วมันเสียด้านไหนไปมันไม่มีอะไรครับที่เราไม่เสียไปเวลาเราใช้เวลาอะไรสักอย่างไปเนี่ยมันก็จะได้อย่าง ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยแหละเราจะรู้สึกว่าเราได้ยิ่งทำยิ่งได้แต่เราจะเสียอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้โฟกัสไปนะอย่างเช่นสุขภาพความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ซึ่งชีวิตนี้มันก็มีหลายๆอย่างแบบนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องความสมดุลเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มที่จะผมเองเนี่ยเริ่มที่จะมีความเชื่อเรื่องนี้มากขึ้นว่าเราไม่ควรจะสุดโต่งในด้านใดด้านหนึ่งนะแต่ส่วนที่พี่เล้งพูดเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าการบริหารองค์กรเองที่เราคิดว่ามันมีสูตรสำเร็จนะ คือเวลาเราพูดว่ามันมีสูตรสำเร็จเนี่ย x ใส่ x เข้าไปแล้วได้ y ถ้าเรามีความเชื่อเรื่องแบบนี้เนี่ยส่วนตัวผมคิดว่า มันง่ายมากเลยในเชิงคนที่เรียน logic มาก็คือก็ใส่ x เข้าไปเพิ่มคุณก็จะได้ y เพิ่มขึ้นสิ ถ้ามันใช้ logic แบบนั้นเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีการ burn out ยิ่งใส่เยอะเข้าไป ยิ่งใส่ x เข้าไปได้มากเท่าไหร่ก็จะได้ y มากขึ้นเท่านั้นนะ แต่ว่าบางทีแล้วฟังก์ชันมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นฟังก์ชันมันคือว่าเมื่อไหร่ที่คุณใส่ x มากจนเกินไป y มันก็จะไม่ได้ตามนั้นนะครับซึ่งภาษาจริงๆแล้วภาษาของ economics เนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งเขาเรียกว่า the point of diminishing return นะครับก็คือ คุณเริ่มใส่ x เพิ่มเข้าไปเยอะเนี่ย y มันเริ่มไม่ได้ตามที่คิดแล้วเริ่มน้อยลงแล้วเริ่มขึ้นไม่ตามสิ่งที่ควรจะเป็นมันก็จะมีจุดหนึ่งที่เป็นจุดสมดุลหรือจุด optimum นั่นเองผมว่าทุกๆอย่างในการทำงานในการใช้ชีวิตเนี่ยมันมีจุดนั้นอยู่เสมอครับอันนี้คือ ผมเล่าอาจจะดูปรัชญานิดนึงนะแต่ผมคิดว่า ถ้าเรามองโลกว่าเราใส่อะไรเข้าไปแล้วเราจะได้กลับมาเต็มๆเสมอเนี่ยแบบที่ notion ของโลกใบนี้พูดกันเยอะๆเนี่ย บางทีเราก็จะไปแบบสุดโต่ง ไปสุดอันนี้แล้วเราจะได้อันนี้เต็มที่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี point ที่เป็น tipping point เสมอหรือ diminishing return ก็คือใส่เข้าไปเต็มที่แล้วแต่มันไม่ได้ของนั้นออกมาที่คุณต้องเริ่มคิดแล้วว่าคุณจะใส่มันเข้าไปจริงแค่ไหนนะครับการบริหารงานนะครับอะไรที่มัน รวดเร็วจนเกินไปนะครับอะไรที่มัน อ่อนไหวอ่อนน้อมจนเกินไป ก็ไม่ดีนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าเราจะรู้ได้ไงว่าจุดนั้นอยู่ตรงไหนอันนี้ผมก็แชร์นะในมุมมองของผมเองเนี่ย ผมคิดว่า เราไม่มีทางรู้หรอกครับจนกว่าเราจะทำเพราะนั้นเราก็ต้อง test limit เหล่านั้นแหละครับแบบที่หนังสือเรื่องนี้พี่เล้งก็บอกว่าก็ไปเจอจุดที่มันพังจริงถึงปรับกลับมาได้นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำไปฮะแต่เราต้อง keep monitor นะว่าเวลาเราทำอะไรสักอย่างแล้วมันไม่ได้ผลลัพธ์ตามที่ต้องการแล้วเนี่ยแบบท่าเดิมๆเนี่ย มันก็ต้องปรับกลับมานะครับการปรับกลับมาในจุดที่มันสมดุลเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดเวลามันกลายว่าการปรับมันไม่ใช่ one point in time หรือเป็น project base นะการปรับตัวเนี่ยกลายเป็นเรื่อง routine นะครับว่าที่เราต้อง monitor เสมอดู feedback ลูกค้าดู feedback ลูกน้อง ซึ่งผมว่าเรื่องนี้ลิงก์กับการทำงานแบบ agile มากนะครับผมพยายามจะไม่ได้พยายามจะลิงก์นะแต่ผมแค่จะบอกว่ามันคล้ายๆกันคือเราไม่เชื่อเรื่อง static ว่ามัน มี state มันมีสถานะหนึ่งซึ่งมันดีที่สุดแต่มันเราเชื่อในเรื่องของการที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะโดยการมอนิเตอร์และมีกระบวนการที่มาทำให้ได้รับ feedback เรื่อยๆนะอย่างเช่น retrospective อะไรเงี้ยเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ติดกับรูปแบบจริงๆ แล้วเนี่ยการงานแบบ agile เนี่ยก็คือเน้นสมดุลนั่นเองนะอะไรที่มันมากไปก็ปรับ อะไรที่มันน้อยไปก็ปรับ โดยที่เราเอาคนเป็นศูนย์กลางนะครับ innovation design thinking ก็เป็นแบบนั้น นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อะไรที่มันเป็น notion ของความสุดโต่งว่าใส่ x เข้าไปเราได้ y เพราะฉะนั้นใส่ x เข้าไปให้ได้มากที่สุดมันก็จะได้ y เหมือนกัน squeeze เนี่ย มันอาจจะได้กับงานในรูปแบบหนึ่งนะงานอาจจะแบบโอ้โหบี้คนมากอะไรเงี้ยแต่คุณก็รู้ว่าถ้าบี้ไปเรื่อยมันก็จะ break down จุด break down point นะครับทีนี้ถ้าคุณไปถึงจุดนั้นคุณก็ต้องระมัดระวังให้ดี มุมหนึ่งซึ่งผมเคยได้ยินจากพี่ท่านหนึ่งผมว่าผมค่อนข้างชอบนะคือว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนกับการหาจุดสมดุลแบบยืนอยู่ได้แล้วก็สมดุล มันเป็นจุดสมดุลที่ไม่ใช่เป็น static equilibrium นะแต่มันเป็นจุดที่เขาเรียกว่า dynamic equilibrium เหมือนการขี่จักรยานอ่ะ คุณอยากจะ stable ได้คุณต้อง keep moving คุณจะมาอยู่กับที่คุณจะมานั่งคิดนั่งประชุมนั่งทำสไลด์นั่งจ้าง consult มาคิดนู่นคิดนี่บางที มันก็ผิดอยู่ดีนะครับแต่สิ่งที่มันควรจะทำก็คือคุณก็ทำไปแหละนะ แต่ถ้าคุณรู้มันไปซ้ายมากไปมันจะล้มคุณก็ มาขวาหน่อยนะแต่คุณต้อง keep moving นะเหมือนการขี่จักรยานการขี่จักรยานเนี่ยเขาเรียก dynamic stability คือถ้าคุณหยุด มันล้มนะ แต่ถ้าคุณเคลื่อนที่มันจะอยู่ได้นะครับแค่ว่าคุณจะต้อง take feedback จากร่างกายของคุณเองว่า มันเยอะไปหรือยังมันน้อยไปหรือยังนะครับซึ่ง เราย้อนกลับมาว่าพี่เล้งเนี่ยก็ผ่านจุดนี้มาในหนังสือเล่มนี้ก็เล่าไว้ได้น่าสนใจหลายอย่างนะครับแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วคุณหมอเนี่ยเวลาคุณอยากสุขภาพดีนะถ้าคุณไปหาคุณหมอจีนเนี่ยแนวหยินหยางเนี่ยพี่เล้งแกจะแนวคุณหมอจีนแนว เขาเรียกว่าอะไรศาสตร์ของทางด้านตะวันออกนิดนึงเนี่ยบอกว่าเนี่ยอยากสุขภาพดีนี่จริงๆถ้าคุณไปหาคุณหมอแพทย์จีนเขาจะบอกให้ทำตรงข้ามกับสิ่งที่คุณทำอยู่ฮะ คุณอยากสุขภาพดีให้ทำตรงข้ามกับสิ่งที่ทำในปัจจุบันเช่นถ้าคุณอ้วน คุณก็ต้องกินให้น้อย ถ้าคุณไม่ชอบออกกำลังกายคุณก็ต้องออกกำลังกาย มันดู basic เนาะแต่จริงๆเรารู้อยู่แล้วนะฮะว่ามันการที่อยากจะทำอะไรให้มันกลับมาก็คือการกลับสู่สมดุลของร่างกายนั่นเองคุณรู้ว่ามันสุดโต่งไปทางไหนคุณก็ต้องปรับตัวกับมันทางนั้น คำถามคือคุณทำได้ไหมคุณมีพลังใจมี will power ที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองหรือเปล่าอันนั้นน่ะคือปัญหา ที่ผมคิดว่าคนที่สามารถมี skill ตรงนี้ได้มีพลังใจมี will power มี discipline เนี่ย ก็จะชนะคนอีกมากมายนะครับที่ก็จะสามารถปรับตัวสมดุลทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดกลับมาสู่สมดุลได้นะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะฝากกด subscribe แปดบรรทัดครึ่ง podcast นะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ